He provided his private email address there as well. Through his LinkedIn profile, he also find out
เธอรู้ ไหมว่า เธออ้าปากย่าเธอเสียวสันหลังเลย
to run his own tech called E B X Technologies.
ฮะ รู้ไหม เออ
Facebook
เออนั่นแหละเธออ้าปากงั้นแหละย่าเธอตกใจเลย ฮะเดซี่จะบอกย่าว่ายังไง ฮะอ้าปากว่าจะบอกย่าว่าไง ฮะ เออไม่ได้จะกัดเหรออ๋อไม่ได้จะกัดเหรอลูก เออไม่ได้จะกัด อ๋อย่ากลัวเดซี่เหรอ อ๋อ
With the help of Thai authorities, the
เออเดซี่บอกว่า
identifies
ไม่ต้องกลัว
owned by Kase's
เออ
House is located
ใช่ไหม อืมย่ารักเดซี่หรือเปล่า อ๋อรักเหมือนเดิมเดซี่บอก อ๋อย่ายังรักเดซี่ปู่ล่ะ
He also has a holiday
ปู่ก็รักปู่ก็รักเดซี่
wine and other
โอ้ยตายแล้วเขายังไม่พูดเลย
Taylor.
อืม yes
The lifestyle of
เออ
several cars.
อ๋อจะไม่กัดแล้ว เชื่อได้หรือเปล่า
Watching
เชื่อได้เหรอ
Thailand.
แม่มึงยังไม่เชื่อมึงเลยเนี่ย
His wife
<laughs> เออ
Mayfairs to one of his other
Okay, you gonna be friend with everyone.
years while that place.
เออเออเอออ๋อจะเป็นเด็กดี อืมจะเป็นเด็กดีแล้ว อืมเก่งเก่งจังเลยเก่งจังเลย